อ่าได้ได้ ได้ได้ ไปเปลี่ยนปืนซะเป็นลูกซอง
สามสองหนึ่ง
อ๋อ เกาะซ้ายแล้วปะ
อะไรวะเนี่ย ทำอะไรกันวะ
ได้ดนตรี
ดนตรี นี่คือควรทำอะไร
ก็รู้สายหน้าเปล่าสายหน้าเปล่า ตรงเลยเหรอข้างหน้ามีนกแสดงว่ามีเสบียงจอดเอาเสบียงก่อน เนี่ยมีนกเห็นปะข้างบนอะที่กูบอกอะ ที่ไหนมีนกที่นั่นมีของ ไอ้ที่เรามาเต้นที่อะไรเนี่ยกูจะดูของ กูโดนนกตั๋วปะนี่ ว่ากูอาจจะโดนหลอกว่ะ
โดนหลอกโดนต้มตุ๋นโดนตุ๋น
ปาปาปา ทุกคนทุกคนมาช่วยกันเอาขึ้น กด F ไหนสี่คนจะเร็วแค่ไหนวะ
ยังไงกันนี่
ข้างหน้าใช่ไหมมิกถูกไหมข้างหน้า
เล่นยังไงกันนี่
เกาะข้างหน้าถูกไหม ได้ได้ได้
พี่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 มานี่พี่มานี่พี่มานี่
อ่ะ
เออจอดจอดเห็นจอดที่ไปกระบอกแล้วกด R ค้าง
จอที่ไปก็บอกกดอาครั้ง
มันคือการเติมลูกกระสุน
ไม่ใช่เนี่ยไปกระบอกเนี่ยไปไปกระบอกเนี่ย ไม่ใช่เดินมานี่เดินมานี่แล้วก็กด
มันคือ
R ที่ไปกระบอก R ค้าง
อ๋อ ว่าแล้ว
อ่าเดี๋ยวเงือกเนาะ
ต้อนรับเด็กใหม่ต้อนรับเด็กใหม่
ยังมีคนโมโหจะโดน
มิกก็โดน
เออก็โดน
ใกล้ถึงยังบอกด้วย ไม่ใช่เหมือนมิกไอ้เหี้ยไม่บอกเหี้ยอะไรเลยจะชนแล้วก็แบบยืนดู
แล้วแล้ว
เถียงไม่ได้ไอ้เหี้ยมีคลิปไอ้สัตว์ เตรียมถอนสมอ
อ๋อที่ไม่ต้องลงไอ้สัตว์
ใกล้ถึงยังใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง ถอนเลยถอนเลย มิกถอนดิ เออดีดีดีไปไปลง
ชน
ไปซ่อมนะทุกคนทุกคนลงไปซ่อมนะ
โอ้โหย
ทุกคนลงไปซ่อมนะไอ้เหี้ยมิกมันยืนอยู่เสา
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โหดังเปียงปัง
เฮ้ยไอ้ตั้มมีเรือเล็กตั้มมีเรือเล็กมีเรือเล็ก
มีมีเล็ก พอเรา quest นี้เสร็จแล้วก็เอามิกเข้ากรง
มันต้องมันต้องควรทำอย่างนั้นนะ
อืมสัก
โอ้ยของเยอะไหม ของเยอะเตเตของเยอะ
เอาเอามิกเข้ากรงก่อนเหี้ย
เตของเยอะเตของเยอะ ไอ้เหี้ยมีคลิปไอ้สัตว์ยังตอแหลได้อีกมึง
กูไม่เคยโกงไอ้เหี้ย แล้วอะไรเนี่ย
เหี้ยแม่ง
มาดูกูขุดทำไม
ไอ้หินอยู่ข้างหน้าแท้ๆมึงก็ยังจะแบบ
เสร็จสิ้นการเดินทางคือ
เฮ้ยเจอบอสเจอบอส
เนี่ยบอสอะไร
เจอบอสโง่บอสโง่
ดูเหมือนกัน
ได้อะไรปะ
ไม่ได้เลย
ผมก็ลง
บอสบอสไปหรอ
เฮ้ยได้ภารกิจที่ได้รับคืออะไร
เลย
เอาเอาเอาขึ้นเลยขึ้นเรือเลย
กะโหลกรางวัล คืออะไรกะโหลกรางวัลนี่คืออะไรอะ
ขึ้นเรือขึ้นเรือเอาไปขาย
ฮะ
กะโหลกรางวัล
รวย
เรือเรือไปขายเรือไปขาย
นี่คืออะไร
เฮ้ยกูเจอกล่องนี้เอาไม่ค่อยขุดอ่ะ
กูขุดไว้
ขุดเอาไม่ขุด
เดี๋ยวอะไรเหี้ยขึ้นเรือไปสัตว์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมามันมาทางเราหรือเปล่า
โอ้ย ไม่รู้
มันมาเหรอ
มาหรือเปล่าน่าจะมามาทางเกาะเรา มาทางเกาะเราใช่มาทางเกาะเรา
เดี๋ยวมันยัง ไม่เดี๋ยวนะมันไปนู้นมันหันมันหันกลับไปมันหันกลับไปไม่ได้มาก่อนเราเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
เอะโอ
เอ๊ะใช่มันมาเกาะเรา
เอ๊ะ โอเคไปหันมาเปิดเปิดเปิดเลย
เฮ้ยมันมาเกาะเราจริง
เฮ้ยเอาดิ
ๆเฮ้ยมาแล้วเอาไงดี
หนึ่ง
ไปมันหันมาเอาดิไม่รอก่อนดิเฮียเปิดก่อนเลย
กำลังวนเรืออยู่
เอ๊ะหรือว่ามันเข้าอ๋ออ๋อมันมัน
ไอ้กูกำลัง กูเข็นกูเข็นกูเข็นสมอรอนะ
อ่ามันมันเข้าโอเคมันมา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 หาเราโอเคมันมาหาเรา
โอเคโอเค
เอากล่องริปเปอร์ไว้เรือเล็กนะ
หักขวาเลยหักขวาเต็มกำลัง
เตรียมตัวเอาสมอขึ้นเตรียมตัวเอาสมอลง เราจะดิฟ
เดี๋ยวดูให้ดูให้ดูให้มันตามเรามาหรือเปล่า
ได้
ลงเลยเอาลงเลย เฮ้ยสี่คนอ่ะมาช่วยกันเอาอย่าปล่อยดิ เอา ไม่ไม่ไม่มันมันยังไม่ลงเลยสมอยังไม่ลง เออนี่ลงแล้วเอาขึ้น
ใครหายอ่ะ เอาพ็อกเก็ตยืนเอา กลัวอะไรอ่ะเราล่อแม่งทั้งหมดจบแล้วไอ้เนี่ย
หักซ้ายปะ
กูอยากกูอยากแก้แค้นไอ้พวกนั้น
ไหนวะอยู่ไหน นู่นเหรอเอออยู่นู่นนี่วะ
ชนหินปะชนหินปะ
นู่นมันมันหลบหิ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 น
มีชนไอ้เหี้ย
ขวาขวาขวา
ขวาไหนอะ
ไหนวะ ไปขวานั่นน่ะไป
แซงเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรือโอ้โหคลื่นโอ้โหคลื่น
อะไรวะอะไร
ไหนวะ อ่ะเดี๋ยวกูหักขวาให้ก่อน
หายไปไหนวะไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะ
ไม่ตอนแรกเราตามมาแล้วเว้ยมันหายไปไหน นู่นเหรอ
เอาหายไปเลย
ข้างหลังวะ ไอ้ไม่เอ็งผิดออกเกมไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นแล้วซ้ายอีกซ้ายสองลำ
โอเคทางซ้าย จะสมอเรือลงอยู่ ไม่นะมึงลงทำไมเนี่ย
สมอลงสมอลง ทุกคนเตรียมเอาสมอขึ้น
ไอ้
ขึ้นเลยขึ้นเลยกูคืนก่อน
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว
คืนพวงมาลัยก่อนไอ้เหี้ย นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยเฮ้ยมันโดนขาเข็น
ขาขึ้นเหรออ้าว
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่ป่าวะ
ทำไมน้ำนิ่งอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่อีกตัวนึง
ตัวอะไรอ่ะไม่ขาดำ
ขาขึ้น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 
ขาเข็นถอนสมอถอนสมอ
อ้าว
ถอนถอน เรานั่งดูมันดีกว่า
เอาหมอนี่เอาหมอนี่อยากเห็น ยิงใส่มันไม่ได้ยิงช่วย
ไม่ได้ยิงด้วยมัน
โทษทีน้องแต่ที่คือโจรสลัดว่ะ
ไกลกว่านี้ สูงกว่านี้
ราชาโจรสลัด
ยังต้องสูงกว่านี้ป่ะ
อยู่ดีมีของมาป่าดิ
<laughs> โคตรเกลียดเลยพวกเรา
เออสวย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 ต่อต่อ
โดนโดนโดน
ไอ้ยี่มีห้าสิบลูกใช่ไหมไอ้สัตว์มา ไม่อัดไม่อัดไม่อัด
โดนของกูโดน
อัดหมดอะอัดอัดหมดอัดหมดอะจังหวะนี้อัดจังหวะนี้อัดหมดอัดหมด
เฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้ไฟไฟ เอาเรือเราออกจากคาเคนดิ
เออรอพ่อแต่ริบินเหรอ อ่ะสายเต็มรางสายเต็มรางสายเต็มราง
อ่า
เฮ้ยมันมันพายเรืออยู่มันพายเรืออยู่ เอ ไอ เก้าร้อย ไอ คิว เจอกู พายอะไรเหี้ย
เฮ้ย
ตายตายตาย
ไม่ใช่ว่ามันเอาเราแทนนะ
เออไม่ใช่เหรอไม่กลัว
อ้าว
เองไอ้เหี้ย ดักหน้ายิงดักหน้า
ไม่ใช่น้ำไอ้น้ำเงินไอ้ละมุ่งที่ตามหลังเรามาไม่ใช่คาเคนมันกำลังลอยมานะ
<laughs>
กูกำลังเทียบกำลังเทียบ
มิก เมื่อไหร่เพื่อน
กำลังเทียบมันไอ้เหี้ยข้างหน้าเกาะใช่ไหม
อ้าว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างหน่อย
ว้าว
ตามสายหมอปุ๊บ
เอาไอ้เหี้ยมันออกซ้ายกูออกขวา
นี่แหละ เฮ้ยมันเกือบโดนเกือบโดน
ขออนุญาตปั๊มขออนุญาตปั๊ม
ไปโดนโดนโดน
โดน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 
ยิงยิงยิง
ดึงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มีลูกกระสุน
เฮ้ยเลย
ทำไมเฮียเอ้ยอะเอ้ามันเบี่ยงละ
ตีไฟแม่งเลยตัดหลังมัน
<laughs>
โดดไปถึงกูนี่ไม่น่าถือปืนเลยเฮียนะกระโดดไปหามันก่อนเท่ๆ
กูระเบิดอยู่
ไม่มีไม้ไม่มีไม้
เฮ้ยข้างหน้ามีนางเงือกมิ
ตักน้ำไปตักน้ำไปก่อนตักน้ำไปก่อนตักน้ำไปก่อน
ข้ามาแล้ว
ครับผู้คุมเรือกูแทนกูคนหนึ่งดิ
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหแม่งโคตรแม่งโคตรวุ่นเลย
เต็ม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  เต็ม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 
โอ้ยแม่งแตกแล้ว
เต็ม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 
เหี้ยไม่ถึง
มียิงสวนมียิงสวน
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย กูกะพลาด
โอ้ยเฮียเอาปะมึงเอาปะมึงเอาหัว
โอ้ยแม่งเอ้ยหาตักน้ำอีกแล้ว
อะไร
เรือจะจมแล้วเรือเรือจะจมแล้วช่วยกันหน่อยเรือจะจมแล้ว
นางเงือกมาแล้ว
เรือจะจมแล้วช่วยกันหน่อย
เรือจุเรือเราเหรอ
หมายถึงเรือมัน
เรือเราอะเรือเราอะจะจมแล้ว
หายไป
เราไอ้เหี้ยเร็ว
ถ้าเกิดไม่รีบอะเอ้ย
กูดึงสมออยู่ดึงสมออยู่ดึงสมออยู่
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วหายแล้ว หายแล้ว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 
ดึงดึงนะดึงอยู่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  ใครไม่ได้เอา sniper มาใส่ข้างบนดิ
sniper เหรอได้ได้ได้ sniper sniper
โอ้ยยิงกูมันยิงกูเร็วกูดึงให้อยู่
ไหน sniper อยู่ไหน
ตัวไม่ไหวมึงไอ้สัตว์นี่ไงเฮ้ยวัดกูว่ามาดิลูกซองกูฆ่ามึงได้มาดิ
มันจมยัง
ฮะเรือจมแล้วเอ้ยไม่ใช่
จมแล้วจมแล้ว
หมายถึงเรือเรา
ถอนสมอถอนสมอถอนสมอ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ถอนสมอถอนสมอ
น้ำหมดยังน้ำหมดแล้ว
เดี๋ยวทำไมกู กูลงมาเต็มไปด้วยน้ำหรือเปล่า
สมอขึ้นเลยสมอขึ้นเลย
โอ้เหนื่อยเว้ย